ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับ แต่ว่า มันก็ไม่เชิงอีเวนต์ใหม่นะ มันเป็นการย้อมสีนะครับ ก็ ฉันจะชนะแบบล้มละลายนะครับผมสโนว์ควีนอลิซาเบธนะก็ เป็นตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับ เราไปดูกันว่าสโนว์ควีนอลิซาเบธเนี่ย skill คืออะไรนะฮะ สโนว์ควีนนะครับผมระยะเวลากิจกรรมนะครับก็ วันที่ 10 ใช่ไหมถึงวันที่ 10 นะครับ วันนี้วันที่ 3 ถึงวันที่ 10 เนาะก็ 7 วันนะครับ ก่อนปิดปรับปรุงนะครับ โดย จะมีแผนที่ที่อัปเดตเข้ามาน่าจะเป็นCandy Shop ใช่ไหมCandy Shop นะครับ ก็เป็น ร้านขนมนะครับผมเป็นร้านขนม นะครับ เรามาดูในส่วนของ skill ของ Snow Queen Elizabeth ละกันนะครับ skill ก็คือ เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันนะครับ มีโอกาส 40% นะครับ ก่อสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติ และย้ายไปยังพื้นที่ของฉันทันที เมื่อไม่แสดงผลเติบโต 10%นะครับ แล้วก็เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับ มีโอกาส ตั้งด่านตรวจในพื้นที่นะครับ ก็เป็น skill ดักด่านตรวจนั่นเองนะครับ ส่วน skill ที่ 2 ก็จะเป็นเหมือนกับควีนอลิซาเบธเลยนะฮะ ควีนอลิซาเบลเดี๋ยวเมื่อเริ่มต้น turn นะครับผมเลือก1ใน 3 skill ของควีนอลิซาเบลนะฮะ skill แรกนะครับก็คือ 90% นะครับกักขัง victory ฝ่ายตรงข้าม 2 ครั้งนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือมีโอกาส 50% เอฟเฟกผลกระทบนะครับก็คือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกยังแลนด์มาร์คของเราเนี่ยมีโอกาส 50% ใช่ไหมมีโอกาส 50% นะครับผมก็คือ ลบ skill รอบนะครับ แล้วก็ยกเว้นการ recharge 2 ครั้งนะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งก็คือมีโอกาส 50% นะครับ เลือกรับ 1 จาก สร้างแลนด์มาร์คแบบสุ่มอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ skill ก็จะคล้ายๆกับควีนอลิซาเบลนั่นแหละนะครับ แถมตัวควีนอลิซาเบลเนี่ยมันเป็น skill บังคับย้ายใช่ไหมผมว่าน่าจะโหดกว่านะ ผมว่าโหดกว่าควีนตัวสโนว์ควีนแน่นอนนะฮะ ส่วน buff นะครับก็เป็น เมื่อทอยลูกเต๋ามีโอกาส 70% เลือกหน้าหลังและทอยนะครับ มีโอกาส 50% ย้ายไปยังในแถวในระยะทอยในตอนนี้ เอฟเฟกต์ก่อสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติ โอ้โห ทอยเต๋าเลือกหน้าหลังไม่พอนะครับ ก็มีโอกาส 50% ย้ายไปในระยะทอยด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ทำมา combo นะครับผมทำมา combo ก็อาจจะโหดช่วงติด buff นะครับ แต่ถ้าหมด buff แล้วก็ น่าจะไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับอ่ะสำหรับตัวควีนอลิซาเบลก็เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าการเติบโตนะครับของการสร้างแลนด์มาร์กก็จะเป็น 5% นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเรามีควีนอลิซาเบลอยู่แล้วก็สามารถได้รับการชาร์จโล่นะครับ ก็คือเป็นอัพในอีเวนต์นะฮะ ก็สามารถ มาได้ buff ได้นะฮะ ได้รับสโนว์ควีนรับ 200 นะครับ รับควีนอลิซาเบลนะครับ รับ 200 เพชร ได้รับสูงสุด 400 เพชรนะครับผม อ๋อ มาในรูปแบบของแจ็คพอต โอเค มันมีรับประกันไหมล่ะ ไม่น่าจะมีการรับประกันใช่ไหม เอาละ อย่างแรกนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราจะเอาตัว Snow Queen นะครับ Snow Queen Elizabeth เนี่ย เราต้องหาอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่เราต้องหาก็คือเป็นชุดของ Snow Queen นะครับผมใช้ทั้งหมด 3 ชุดนะครับ ถ้าเกิดจะเอาตัว Queen ก็ใช้ชุด Snow Queen 2 ชุด 2 ชุด ทุย นะฮะหรือจะเอาเป็นเจ้าหญิงอลิซาเบลก็ใช้เป็นชุดของ Snow Queen 1 ชุดเท่านั้นนะครับมีปัญหา ก็เป็นตัวละครที่ผมถือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีเนี่ยอยากจะหาไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเซิร์ฟมันกำลังจะปิดปรับปรุงแล้วไง โอ้ยมีคนปิดควีนอลิซาเบลเว้ย โอ้โห ดับยาวเลยนะครับ เดี๋ยวรอมันมาก่อนนะฮะ ถ้าเกิดว่า เราจะเอาชุดของ Snow Queen เนี่ย เราต้องใช้เป็นสร้อยคอของ Snow Queen นะครับ 2 ชิ้น คาถา Snow Queen 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็มงกุฎนะครับผม 2 ชิ้นนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเราจะเอาตัว Snow Queen เนี่ย เราต้องใช้ทั้งหมดอย่างละ 6 ชิ้นนะครับผม <laughs> อย่างละ 6 ชิ้นกันเลยนะฮะ โอ้มาในรูปแบบของการสุ่มด้วย แล้วก็ไม่มีการรับประกันนะครับ อันนี้หมี โอ้วาเลนไทน์นาโอมิก็คงเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอะไร ขอลองไปเปิดของฟรีก่อนนะ ก็มีของฟรีนะครับ ไอเทม login นะฮะ กดรับมาปั๊บ ฮึบ อ้าว มงกุฎนะครับ ฮึบ มงกุฎนะครับ ดูแล้วคาถาน่าจะออกยากนะ เพราะเห็นมันเอาคาถามาขายใช่ไหม เอาคาถามาขายในร้านลึกลับนะครับ น่าจะหมดไปแล้วนะครับ อีเวนต์รวม โอ้ มีด้วยนะ มีโอกาสได้รับ Snow Queen นะครับ ไว้เฟย์ใช่ไหม มีโอกาสได้ Snow Queen Queen ก็ได้นะครับ แล้วก็ใครที่ว่ามี Queen นะครับ มี Queen หรือว่ามีตัวเจ้าหญิงอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถมากดรับของฟรีได้นะครับผมมา ฮึบ โอ้โห ได้มงกุฎนะฮะ โอ้โห แม่งออกแต่มงกุฎอะ คิดดูดิ ที่เหลือผมลองไปเปิดของฟรีนะครับมาในรูปแบบของเมกาแจ็คพอตด้วยยัดเค รับแพ็ควัตถุดิบสโนว์ควีนนะครับทุกๆการสุ่มเมกาแจ็คพอต20 ครั้งนะครับก็คือ500เพชรใช่ไหม500เพชร 1,000 เพชรนะครับสุ่ม 1,000 เพชรจะได้แพ็คสุ่มนะฮะเพราะฉะนั้นอีเวนต์นี้ไม่มีการรับประกัน แม่เปิดด้วย30 30 20นะครับ ฮึบ ไม่มีอะไรออกเลยนะ <laughs> ไม่มีอะไรออกสักอย่าง โอ้โห อ่ะมงกุฎออกมา1เว้ยเฮ้ย เมื่อกี้ได้มา50เพชรผมสุ่มเมกะไปครั้งหนึ่ง โอ้โห คุ้มค่า เอ็ดเค พอ โอเคก็ขอไปอัปเกรดละกันนะครับผมมีอยู่6ใบก็เดี๋ยวอัปเกรดสุ่มไปหมดเลยละกันนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันนะฮะ มาก็รวมทั้งหมด3คู่นะครับมาดูกันสิว่าจะได้อะไรนะครับผม เฮ้ย สาวน้อยโซฟี มา น้องน่ารักฮึบ เอ้ย มึงจะให้มาซ้ำเพื่อ ฮึบ <laughs> โอ้เลน่าชุดว่ายน้ำโอเคเลน่าชุดว่ายน้ำก็เป็นตัวที่ยังเล่นได้อยู่ยังเล่นได้อยู่นะครับ ก็ถ้าถามว่าต้องมีไหมเหรอ อ๋อ มีอีเวนต์เล่น login ด้วยนะรับหมีนะครับ คือถามว่าต้องมีไหมนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีควีนอลิซาเบลนะครับหรือว่า ไม่มีพวกจี้ผลกระทบเนี่ยมันก็เอาไว้ฆ่าแบบว่าพวกสาย recharge ได้นะไม่ว่าจะเป็นป๋าบี้นะครับหรือว่าจะเป็น อีกตัวหนึ่งหนูเอื้อยใช่ไหมหนูเอื้อยนะครับหรือว่าจะเอาไว้ฆ่าบิสกิตก็ได้อีกเช่นกันนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ พอใช้ได้นะครับแต่ถามว่าทำไหมผมไม่ทำแล้วกันนะครับเพราะว่าผมมีควีนอลิซาเบลอยู่แล้วนะครับ skill ก็จะคล้ายๆกันนะครับเปลี่ยนแค่ตัวบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามนะครับผมบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามอันนี้นะครับเปลี่ยนไปเป็น skill ดักจับด่านตรวจแค่นั้นเองนะครับผมส่วน skill อื่นๆเนี่ยแทบจะเหมือนกันทุกประการเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าทำไหมผมไม่ทำละกันนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ผมผ่านนะฮะ ถ้าให้คำแนะนำก็คือเก็บไว้รอเก็บเพชรไว้รอมันอัปเดตดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจจะซื้อขาย ID ก็ติดต่อแอดไลน์มาได้เลยนะครับก็สำหรับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะฮะแล้วก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ของเทพเกมอวยนะครับผมก็ มีลิงก์นะครับผมสามารถเข้ากดเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องไป search หาไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปเลยนะฮะก็ผมจะอยู่ในนั้นนะครับผมทั้งกลุ่มไลน์แล้วก็กลุ่มเฟซนะครับผมโอเคก็ ประมาณนี้เนาะยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้าบายครับ